ต่างประเทศนะครับ วันนี้จะพาไปดูภาพบรรยากาศของการประกาศรางวัล Critic Choice Award 2021 ที่จัดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผลรางวัลในครั้งนี้นะครับ ผู้ที่ชนะเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นออสการ์มาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ อย่างภาพยนตร์เรื่อง Nomadland ก็คว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมไปครอง แถมผู้กำกับหญิงที่เป็นชาวเอเชียอย่าง Chloé Zhao ก็คว้ารางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมไปครองด้วย นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมตกเป็นของ Chadwick Boseman ผู้ล่วงลับอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้ Golden Globe ไป ส่วนนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมตกเป็นของ Carey Mulligan จากภาพยนตร์ Promising Young Women นะครับ แต่หนึ่งในรางวัลที่อยากให้จับตามองคือรางวัลนักแสดงเด็กยอดเยี่ยมครับ เพราะว่าเด็กคนนี้มีสายเลือดเป็นชาวเอเชีย ชื่อว่า Alan Kim อายุแค่ 8 ขวบเท่านั้นแล้วคว้ารางวัลไป แต่ภาพที่น่าประทับใจและคนพูดถึงมาก ๆ คือการกล่าวสุนทรพจน์รับรางวัลของเขาไปชมกันนิดหนึ่งครับ
First of all, I'd like to thank the critics who voted and my family, Isaac, Christina, Doug. Oh my goodness, I'm crying. Killian, Susanna, Harry.
8 ขวบเนี่ยแล้วเซอร์ไพรส์
เอ็นดูตื้นตัน
ตื้นตัน
ร้องไห้เหมือนผู้ใหญ่เลยเนาะ
ใช่ น่ารักมากเลยนะครับ Alan Kim เป็นชาวเกาหลีใต้นะครับผม แล้วก็ภาพยนตร์ที่เขาเล่นเนี่ยก็เป็นเรื่องราวในยุค 80 ของครอบครัวเกาหลีที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่อเมริกา แล้วก็ตามล่าหา American Dream นั่นเองนะครับ
ค่ะ โตขึ้นนี่จะมีฝีไม้ลายมือขนาดไหน
ขนาดไหน
ใช่ค่ะ